นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอาหารไฮไลท์ของที่ร้านชิมแอทท่าแพนะคะ นี่คือขนมเบื้องยวนค่ะ ไม่ได้มีแต่อาหารอิตาลีนะคะพาสต้าพิซซ่านะคะ ยังมีอาหารไทยด้วยค่ะ เช่นขนมเบื้องยวนนะคะ และด้านนี้ก็คือหมี่กรอบค่ะ แนะนำอีกอันหนึ่งก็คือกะหรี่ปั๊บไส้ไก่ค่ะ ที่กรอบไม่เหมือนใครนะคะ และก็ตัวไฮไลท์ของเรานะคะ นั่นก็คือพิซซ่าค่ะ พิซซ่าแฮมชีสนะคะ ชีสเยิ้มๆฉ่ำๆนะคะ ถาดใหญ่มากค่ะ น้องๆกระด้งเลยนะคะ และนี่ค่ะ นักแสดงนำของเรานะคะซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ เสิร์ฟมาในถาดไม้พายขนาดใหญ่อย่างที่เห็นนี้นะคะ มาพร้อมกับสลัดผักสดๆนะคะ แล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ นี่คือซี่โครงขนาดใหญ่นะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ซึ่งเมื่อวานสั่งไปทานที่บ้านนะคะ สี่คนยังทานไม่หมดเลยค่ะ ที่ร้านชิมแอทท่าแพนะคะ ลองมาชิมกันค่ะ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอน ทั้งอาหารไทย อาหารอิตาลีนะคะ อยู่ติดกับธนาคารไทยพาณิชย์ถนนท่าแพนี่เองค่ะ